สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้พามาดูไม้กระถางของพี่มุก มีวัชพืชขึ้นเยอะเลยค่ะ หลายๆท่านคงคุ้นเคยกับวัชพืชที่หน้าตาแบบนี้นะคะ ไหนๆเขาขึ้นเยอะแล้วเราก็มาทำความรู้จักเขากันเลยดีกว่า เจ้าต้นนี้นี่เขามีชื่อที่แปลกแล้วก็น่าสนใจมากนะคะ ชื่อภาษาไทยของเขาก็คือต้นน้ำนมราชสีห์ค่ะ เขาจัดเป็นอยู่ในหมวดหมู่วัชพืชนะคะ เชื่อหรือไม่ว่าเจ้าต้นเนี้ยเป็นพืชสกุล euphorbia นะคะ เขาอยู่ในสกุล euphorbia ซึ่งเป็นสกุลของพวกหมวดยางพารา ก็เนื่องด้วยว่าเขามีน้ำยางที่ลำต้นเขานะคะ ชื่อสามัญของเขาเนี่ยมีเยอะมากเลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะชื่อเป็น Garden Spurge Asthma Weed Snake Weed ซึ่ง weed เนี่ยในภาษาอังกฤษก็คือหมายถึงพวกวัชพืชนะคะ เจ้าต้นน้ำนมราชสีห์เนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ มีชื่อท้องถิ่นเนี่ยน้ำนมราชสีห์ นมราชสีห์ ที่เขาชื่อเป็นน้ำนมเพราะว่ายางเขามีสีขาวค่ะ เหมือนน้ำนม ต่างประเทศเขาก็เลยใช้คำว่า milky tree อะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู เนี่ย ยางสีขาวๆของเขาเนี่ย มีความข้นมากนะคะ ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นพวกอะไรอะน้ำนมราชสีห์นะคะ ชื่อก็ฟังดูน่าเกรงขามดีนะคะเจ้าต้นน้ำนมราชสีห์เนี่ยจัดเป็นพืชล้มลุกนะคะ ขนาดเล็ก มีอายุแค่ปีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ไปถอนเขาออกเนี่ย เขาก็อยู่ได้ปีเดียวเดี๋ยวเขาก็จะตายไปนะคะ แต่ว่าต้นที่งอกมาใหม่เนี่ย ซึ่งเป็นต้นที่ส่วนมากจะงอกจากเมล็ดที่ปลิวมาตามลมนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดถ้าเกิดเราอยากจะกำจัดเขาเนี่ยเราก็ต้องถอน สังเกตดูว่าทุกต้นเนี่ยมีรากเหมือนเป็นรากแก้วหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอนให้รากเขาหลุดออกมาเลยนะคะลำต้นเขามีความยาวประมาณได้ตั้งแต่ 15 ถึง 40 เซนนะคะ ลักษณะของลำต้นก็คือแตกขึ้นจากโคน แล้วก็แตกกิ่งก้านแผ่ไป บางทีเนี่ยเขาแผ่ไปครึ่งกระถางเนี่ย แต่พอเรารวบแล้วจับดูเนี่ย ก็จะมาจากโคนต้นเดียว เพราะฉะนั้นพอเราถอนโคนต้นนี้เราก็จะได้มาทั้งแผงเลยนะคะ วันนี้เราก็มาทำความรู้จักวัชพืชกันบ้างแล้วกัน ไหนๆขึ้นเยอะแล้ว พี่มุกเห็นบ่อยแล้ว พอเรารู้ว่าเขาเป็นพวก euphorbia เราก็อาจจะรู้สึกดีกับเขาขึ้นมาบ้าง หรือเปล่านะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ ดอกเขาเล็กๆ ลำต้นเขาอะจริงๆ คือถ้าพินิจพิจารณาดีๆ ด้วยใจที่แบบมีเมตตาต่อเขานะคะ ลำต้นเขาก็สวยค่ะ เพราะว่า ตัวก้านลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดง และใบเขาอาจจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีดอกเป็นเมล็ด เป็นกลุ่มๆเล็กๆนะคะ ซึ่งถ้าพิจารณา โดยละเอียดอย่างใกล้เนี่ยเขาก็จะมีความสวยงามทีเดียวเนี่ย แล้วพอเด็ดออกมายางก็จะเป็นสีขาวๆแบบเนี้ย คือถ้าโดนแดดแรงเนี่ยลำต้นก็จะออกสีแดงหน่อยเนี่ยค่ะเขาจะแผ่เต็มแบบนี้เลย คือเหมือนแบบเมล็ดเขาจะปลิวมาตามลมอย่างเงี้ย แล้วพอเขางอกปุ๊บเนี่ยเขาก็หยั่งรากแล้วก็แผ่ลำต้นออกไปเลยนะคะ เขาถือว่าเป็นพืชสมุนไพร สรรพคุณของต้นน้ำนมราชสีห์ต้นนี้นะคะ ก็เป็นใช้เป็นยาบำรุงกำลังนะคะ ใช้ทั้งต้นเลย หรือว่านำต้นมาต้มนะคะ ใช้เป็นยาเย็น มีรสฉุนเปรี้ยวนะคะ แก้กระษัย พวกสรรพคุณนี่คือเราก็ฟังไว้เพลินๆนะคะ มีบอกว่าช่วยแก้อาการปวดฟันได้ด้วยนะคะ เจ้าต้นนี้เป็นพืช ในเขตร้อนนะคะ พบได้ทุกภาคของเมืองไทยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ปลูกกระบองเพชร กลางแจ้งหรือว่าปลูกตามพื้นดินเนี่ยก็จะพบเจออยู่บ่อยๆนะคะ วิธีกำจัดก็คือถอนออกค่ะ หรือว่าใช้ พวก ยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยนะคะ รดเขาก็จะตาย แต่จริงๆอ่ะในเมื่อเขาเป็นไม้ล้มลุกอ่ะอายุเขาแค่1ปีอ่ะ บางทีรอบชีวิตเขาอ่ะเขาก็ตายไปเอง เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขาค่ะ ก็ วันนี้ก็แวะมา พามาดูว่าอ๋อเจ้าต้นที่ชอบขึ้นอยู่ในกระถางเนี่ย มันคือต้นอะไร เขามีชื่อมีเสียงมีที่มาที่ไปนะ รู้จักไว้บางที เราก็อาจจะรู้สึกดีกับเขาบ้างว่า <laughs> เห็นเขาอยู่ในกระถางเราอะไรเงี้ย อ๋อเป็น euphorbia นะ เขามีชื่อนะ เขาไม่ใช่แบบ ต้นแบบไม่มีที่มาที่ไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แบบว่า <laughs> เผื่อจะได้รู้สึกดีนะคะ เขามีชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ euphorbia hirta นะคะ จัดอยู่ใน วงของยางพารา ส่วนวิธีที่เราจะป้องกันให้วัชพืชตัวนี้นะคะ มันขึ้นน้อยลงนะคะ ก็คือ โรยหิน รอบๆต้นในกระถางของเรานะคะ พอเราโรยหินเนี่ยพื้นที่ที่ จะเป็นดินซึ่งเมล็ดจะปลิวมาตกเนี่ยก็จะมีน้อยลงนะคะ ก็จะช่วยลดปริมาณของเจ้าวัชพืชต้นนี้ได้นะคะ ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่จะป้องกันค่ะก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ก็ถือว่าฟังไปเพลินๆ บางทีก็ มีอะไร ที่แบบฉุกคิดขึ้นมาเงี้ย ก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านได้ฟังได้รับทราบเอาไว้นะคะ บางทีข้อมูลอะไรเงี้ยเราก็ มีแล้วก็เอามาแบ่งปันกัน ก็หวังว่าคงได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ฝากตามไปที่เพจ MookCactus ด้วย ฝากตามไปดู ที่เพจนั้นด้วยว่ามี ต้นอะไรน่าสนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในบ้านของพี่มุกเองเนี่ยนะคะ ก็ฝากไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ยังไงก็คนทำคลิปก็ต้องการกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ